มี วิ่งมาราธอนกัน เออ ว่าทำไมเยอะจัง อ่าเขามีจัดวิ่งมาราธอนกันเองไม่รู้ แต่เห็นฝั่งนู้นครับ เห็นไหม วิ่งกันเป็นแถว โอ้ คนมาวิ่งเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่าเขาวิ่งเข้า อ๋อ วิ่งกี่รอบเนี่ย วิ่งเข้า Stanley Park ที่นี่เขาเรียก Stanley Park ครับผมพามาอีก จุด อ่า ดอกไม้กำลังขึ้นสวยงามเลย ลมแรงหน่อย ตอนนี้ อยู่ใน park เออวันหลังต้องมาลงวิ่งกับเขาบ้างแล้วเนี่ย เป็น Stanley Park ครับ เป็นเอ่อ park ประจำเมือง ได้รับรางวัล บ่อยเหมือนกัน park นี้สวยเพราะว่าเป็นการจัด park ที่สวยงามมาก อ่า ตรงนี้จะเป็นจุดเอ่อให้คนมาตกปลาตกแล้วก็ปล่อยตกแล้วก็ปล่อย นะครับ ตรงนี้เป็นสะพานข้าม เออ แล้วก็มีเนี่ย กุญแจเนี่ย ไอเลียนแบบทางฝรั่งเศสใช่ไหม ที่สะพานอะไรเอากุญแจไปห้อยกัน ที่เชื่อมั่นในความรัก อ่ะชื่ออะไรเนี่ยแอนแอน แอนดี้แอนแอนแอนดี้ ฝั่งนี้ก็มีนะ เนี่ยกุญแจร่วมหัวใจ เอ่อ กุญแจคล้องใจของรัก เดี๋ยวเราต้อง ค่อยๆไป เห็นไหม จุดนี้สวยครับ อืม เขามีวิ่งวิ่งมาราธอนกันนี่เอง ท่าน ที่ไม่อยากเข้ามาก็คือช่วงสองสามวันก่อนนะตรงนี้น้ำมันท่วมขังก็เลยไม่เข้ามา อ่าเขามีมีมีวิ่งมาราธอนกันอาจจะเป็นมินิมาราธอนเองวิ่งแค่รอบเดียวตรงนี้ อืมสู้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  อ่าเห็นไหมให้กำลังใจกัน ออกกำลังกาย มินิมาราธอน อ๋อว่าทำไมคนเยอะ อ๋อ it's called park run It's park run น่าจะมีทุกวันหยุดมั้งครับไม่เคยวันหยุดไม่เคยตื่นเช้ามาแบบนี้มาดู แต่พอดีช่วงนี้เหมือนออกมาวิ่งทุกวันแล้วร่างกายมันกระปรี้กระเปร่าขึ้นเลย ก็เลยออกมาวิ่งมาด่าพวก ไอ โอ นั่นแหละก็เลยมาดูเนี่ยเออมาเห็น park run เขาเรียก park run จัดโดย Stanley Park เดี๋ยวจะพาไปดูหงส์ฝั่งนี้จะเป็นหงส์สวยมาก อืมหงส์ใหญ่หงส์ใหญ่ อ่า เห็นไหมมีเด็กมาดูอยู่ ตอนนี้เป็น Stanley Park นะครับ อู้หงส์ Swan ภาษาอังกฤษเรียก Swan
<laughs>
โอ้
Oh, look at this. Oh, look at all the ducks getting on mine. You're fighting over I food.
Yeah.
No fighting because it's time for you to in this time.
I wonder what they are. Not herons, are they? What do you think they are? Some kind of bird.
Next I've got that one. One,
They've been under the water a long time now, haven't they?
one's got red to one.
Yeah, it has.
Oh, they're both floating.
Yeah.
They look like, they just look like uh, balls, white balls.
Very hungry. Look at them eating it all up.
Bet they love my food. They ate the food. They're so close to it. We can't touch swans, can we?
They, they hiss, don't they?
I, w- I wonder what they are, the black head.
I don't know. Well, they're, they're gulls over there, aren't they? And I don't know what they are on there, though, do I?
Uh, I wonder if the ones they're like.
ตรงนี้เขาเรียก Stanley Park ครับ
Right, well, if you want to
อ่าเป็น park ที่สวย ที่เห็นฝั่งนู้นตรงโดมตรงนู้นอ่ะเออเขามี mini park run park run เขาเรียก park run วันนี้มีคนมาวิ่งเออ อ่าแล้วจะเออเดี๋ยวจะเล่าพวก ไอ โอ ไอ โอ เพื่อไทยอ่ะ เลิกกล่าวหาว่า เป็น เป็นสลิ่มได้แล้วเอออย่ามากล่าวหากันลอยๆโดยไม่มีหลักฐาน อ่าไม่ใช่สลิ่มไม่ใช่สลิ่ม อ่าตรงนี้เป็น นี่สวยมากครับเรียก Stanley Park อืม เดี๋ยว Stanley Park เออตรงนี้มุมนี้จุดเนี้ยถ่ายรูปสวย อ่าแต่ไลฟ์สดอยู่ถ่ายไม่ได้ อืม อืม เนี่ยทำไมไอ้นายกทวิตเตอร์ถึงชอบมาเมืองนอกเพราะว่ามันสวย เห็นไหมมาเดินเท่ๆเมืองวันนี้อยู่เอ่อวันก่อนอยู่ออสเตรเลียเอ่อวันนี้อีกวันมาอยู่ อ่ะบินมา เยอรมัน อีกวัน บินมา ฝรั่งเศสโอ้โหไปดู fashion week เห็นไหม มันสวยสวย Stanley Park อ่า ตัวนี้ หงส์ครับ เขาเรียก swan หงส์ อืม สวย อ้าวอ้าว อ้าว <chuckles> มานี่ เออหงส์ คืออยู่นี่ถ้าพาหมามาจูงต้องไอ ต้องจับหมาไว้เพราะว่า เดี๋ยวหมามากัดหงส์กัดไอห่านครับ ตัวนี้เป็นกู๊ดเขาเรียกกู๊ด ที่เราได้ยินเสียงบินเมื่อกี้ อ้าวมาแล้วมาแล้วอันนี้หงส์คู่จะมาเป็นคู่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 กันครับหงส์ อืม สวยน่ารักหงส์ขาว อ่า จะจีบกันแล้วจะจีบกันแล้วใกล้จีบกันแล้วสองสองอันนี้เดี๋ยวเกี่ยวกันเนี่ยคอยดู จะเกี่ยวกันไหม อ้าว มีหงส์หลายตัวหงส์นี่เป็นไอ้สมบัติของ ควีนอลิซาเบธนะครับหงส์ทุกตัวในประเทศอังกฤษนี่จะเป็นสมบัติของควีนอลิซาเบธหมดเลย ก็คือเป็น <coughs> หน่วยงานที่เขาอนุรักษ์ไว้แหละ ครับไม่ได้ไปยึดไอ้ ทรัพย์สินอะไรมาเป็นของตัวเองแต่ก็คือเหมือนอนุรักษ์ไว้ให้ชาวบ้านชาวช่องดู อ่ะ เขาเรียก Stanley Park มี parkrun เขาเรียก parkrun ครับ อ่ารณรงค์ให้คนออกมาวิ่งออกกำลังกาย ก็ พอดีไม่เคย ไม่เคยออกมาตอนเช้าเช้าวันเสาร์เท่าไหร่ก็เลยไม่ไม่เห็น ส่วนมากก็จะไปวิ่งออกไปข้างนอกไปทางมาตันเมียนั่นแหละเพราะว่ามันเงียบสงบ อ่า อันนี้ดอกไม้ปลูกสวยครับเพราะว่าใกล้เข้า เข้าหน้าร้อนแล้วเข้าสปริงแล้วเขาก็จะปลูกดอกไม้สวยงาม นะฮะ ให้ดูดอกไม้ อ่าเห็นไอไอติมนั้นปะ ตรงนี้จะเป็นคาเฟ่ มีเบียร์มีกาแฟมี อ่า ขนมขายคนก็จะมานั่งเห็นไหมข้างในนั่งกินกาแฟกัน เดี๋ยววันหลังจะมากิน อ่าทางนี้ห้ามเข้า ตอนนี้อยู่ในอันเนี้ย เดี๋ยววันหลังจะมานั่งไลฟ์สดตรงเนี้ย ด่า คนอังกฤษชอบกินไอติมครับเนี่ยในนี้มีไอติมขาย อ่า เห็นสงสัยมาไม่ทันดอก ดอกไอ้สีส้มๆแล้วนี่แล้วมั้ง อืม อันนี้เขาเรียก Stanley Park ครับ สวย park นี้สวย นี่ดอกซากุระ ต้นดอกซากุระก็มี อ๋อนี่แหละเจอจะได้ เนี่ยครับ เขาเรียกดอกโครคัส โครคัสโครคัสเนี่ย ทางข้างนอกยังไม่ออก อืม แต่ในเนี้ย ใน park เริ่มออกแล้ว อ่าเพราะเป็นช่วงฤดูสปริงไอ้นายกทวิตเตอร์มันถึงชอบ ชอบบินบินมามาจะมาดูดอกไม้นี่แหละมันสวยอืม งานการไม่ทำกฎมงกฎหมายไม่เซ็น อ่า อ่าเดี๋ยวไปละ เพราะว่า โอ้นี่เก้าโมงครึ่งแล้ว เดี๋ยวต้องรีบไปทำงาน แหมในนี้เขาเรียก Stanley Park ครับ ก็มี ดอกต้นซากุระอยู่สองสามต้น เดี๋ยว อีกหน่อยก็คงดอกไม้เต็มสวนอืม เดี๋ยวจะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ว่างๆมีเวลาก็จะไลฟ์สดด่า อ่า ไอโอต่อ อยาก อ่าโอเคแค่นี้นะครับ ต้องรีบกลับบ้านแล้ว ไม่ได้เป็นสลิ่มไม่ได้เป็นสลิ่มอ่าโอเคนะ เข้าใจตรงนี้ด้วย